ช่วงนี้ ก็เริ่มมีพระนะทยอย นะลาสิกขา ลาสิกขาเนี่ย ชาวบ้านเราเรียกสั้นๆว่าสึกนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย มาหมายถึงการ เลิกหรือว่า ถอนจาก การ ศึกษา พัฒนาตนนะสิกเนี่ยก็คือสิกขา ลาสิกขาคือลาจากการศึกษา เพราะว่าเรามาบวชเนี่ยนะตาม หลักของพุทธศาสนาคือเพื่อมาศึกษา ศึกษานี่เป็นภาษาสันสกฤตนะ ภาษาบาลีเขาเรียกสิกขา ลาสิกขาก็คือ ขอ ลาจากการศึกษาการฝึกฝนตน นะหรือขอ ลาจากการประพฤติตามสิกขาบทนะ สิกขาบท ของพระนี่ก็ มีสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะ ในปาติโมกข์ที่จริงมีอีกหลายร้อยนะนอกปาติโมกข์ เรียกสิกขาบทนะ อย่างนี้ที่เห็นเนี่ยนะข้างบนเนี่ยก็สิกขาบทนะ สิกขาบทเล็กๆน้อยๆนะ นะเรียกเสว่าเรียกว่าเสขียวัตร เสขีหรือสิกขานี่ก็ความหมายเดียวกัน ตอนนี้พระก็เริ่มจะทยอยนะสึกหรือว่า ขอ ถอนตัวจากการศึกษา การปฏิบัติตามสิกขาบท พูดถึงเรื่องของการสึกเนี่ยก็มีเรื่องเล่านะ เกี่ยวกับหลวงปู่ดู หลวงปู่ดูท่านก็มรณภาพไปนานแล้วนะ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยที่อยุธยาวัดสแกท่านก็ได้รับการยกย่องนับถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ คนก็เชื่อใน ความศักดิ์สิทธิ์นะของหลวงปู่ดู ทั้งที่ท่านก็ไม่ได้แสดงอะไรเท่าไหร่นะ <coughs> คราวหนึ่งก็มีพระเนี่ยมาบวชอยู่ที่วัดสแก บวชได้พักใหญ่นะ ก็ได้เวลาสึก นะก็ก่อนจะสึกก็มากราบหลวงปู่ดู ขอให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ แล้วก็ให้พร ระหว่างที่เขาก้มกราบหลวงปู่ดูแล้วหลวงปู่ดูก็ นะ พรมน้ำมนต์เนี่ย พระรูปนี้ก็อธิษฐานในใจนะ อธิษฐานว่าขอให้ร่ำรวยมหาศาลขอให้ลาภผลพูนทวี ขอให้มีกินมีใช้ไม่หมด แล้วจะได้แบ่งไปทำบุญเยอะๆนะ หลวงพ่อพรมน้ำมนต์เสร็จเนี่ยเขาเงยหน้าขึ้นมา หลวงพ่อก็จ้องตาเขา แล้วก็บอกว่า ท่าน ที่ท่านคิดเนี่ยมันต่ำไปนะ ไม่คิดให้สูงไว้เหรอ แล้วที่เหลือนะที่ท่านคิดเนี่ยมันจะตามมาเอง พระรูปนั้นเนี่ยอึ้งเลยนะ สงสัยว่าเอ๊ะหลวงปู่รู้ได้ไงว่าเราคิดอะไรเราอธิษฐานอะไร แต่นั้นไม่สำคัญเท่ากับว่าที่หลวงปู่ได้พูดนะ ไอ้ที่ท่านคิดเนี่ยมันต่ำ นะ ทำไมไม่คิดให้มันสูงไว้นะ แล้วที่ท่านคิดเนี่ยมันก็จะตามมาเอง คิดต่ำเนี่ยไม่ได้ว่าคิดลามกนะ คิดอกุศลนะ อันนั้นมันต่ำอยู่แล้วนะแต่ว่าต่ำของหลวงปู่ดูเนี่ยหมายถึงว่า ไอ้ที่อยากจะร่ำรวยมีลาภผลพูนทวีเนี่ยนะมีกินมีใช้ไม่หมดเนี่ยมันยังต่ำอยู่มันเป็นประโยชน์ชั้นต่ำนะ มันเป็นพรชั้นต่ำนะ มันมีประโยชน์หรือว่าพรที่สูงกว่านั้น นะ สูงกว่านั้นเช่นอะไรนะ ก็คือธรรมะนั่นไง อายุ วรรณะสุขภาละนี่ก็ยังถือว่าเป็นพรชั้นต่ำนะ ที่สูงกว่านั้นก็คือธรรมะก็คือ เช่นให้มีความเพียร ให้มีสติมีสมาธิมีปัญญานะ อันนี้เราเรียกว่าพรชั้นสูง และสูงที่สุดนั่นก็คือนิพพานนะ อันนี้พระรูปนี้ถ้ามาบวชเดือนหนึ่งเนี่ยนะ ที่จริงก็ จะว่า ได้ประโยชน์น้อยก็ ก็คงพูดได้นะเพราะว่าบวชมาเดือนหนึ่งก็คิดได้แค่นี้ คือขอให้ร่ำรวยมหาศาลขอให้ลาภผลพูนทวี มีกินมีใช้ไม่หมดเนี่ยคือไม่ต้องบวชเนี่ยใครๆก็ อธิษฐานแบบนี้ แต่ถ้าบวชเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะมันน่าจะได้อะไรว่า อันนั้นเนี่ยมันเป็นทรัพย์ชั้นต่ำนะ มันมีทรัพย์ที่สูงกว่านั้นเรียกอริยทรัพย์นะ ซึ่ง จะทำให้เรามีความสุขนะอย่างแท้จริง เพราะว่า ร่ำรวยมหาศาลลาภผลบุญทวีเนี่ยนะมันก็ ไม่ใช่ว่า ความทุกข์จะหมดไปนะ มันก็ยังทุกข์อยู่นะ ทุกข์ว่า ยังได้ไม่พอนะหลายคนก็ทุกข์แบบนี้แหละ หลายคนเนี่ยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็ยังรู้สึกว่ายังรวยไม่พอ นะ เครียดนะเวลาหุ้นตกอะ เวลาค่าเงินตกเนี่ยนะเครียดเลย ทั้งที่ตัวเองก็มีเงินเป็น พันล้าน นะ แต่พอหุ้นตกนะ อ่า ก็กุ้มใจแล้วนะ ทั้งที่หุ้นตกนี่มันก็ทำให้เงินของตัวเองเนี่ยลดน้อยถอยลงไปมันก็ ไม่ได้มากเท่าไหร่ หรือถึงจะหายไปครึ่งหนึ่งนะมันก็ยังรวยอยู่นะ จากพันล้านหรือห้าร้อยล้านเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะมี ลาภผลพูนทวีร่ำรวยมหาศาลก็ยังทุกข์นะ ทุกข์เพราะยังได้ไม่พอ ทุกข์เพราะมีน้อยไปหรือ ไปเจอทุกข์อย่างอื่นเช่นลูกติดยา ป่วยเป็นลิวคีเมีย เป็นมะเร็ง หรือว่า ลูกสาวหย่าร้างกัน ถูกผัวทิ้งเนี่ยไอ้คนเป็นพ่อพ่อเป็นแม่เศรษฐีก็แม้มีเป็นเศรษฐีแค่ไหนก็ยังทุกข์ นะ เมื่อมีความทุกข์ใจแล้วเนี่ยดับทุกข์ไม่เป็นเนี่ยนะทุกข์มันก็ลุกลามแต่ถ้ามีอริยทรัพย์นะ มีสติมีสมาธิโดยเฉพาะมีปัญญาเนี่ย มันก็ทำให้ความทุกข์ใจ นะไม่สามารถจะครอบงำนะจิตใจได้ ชาวพุทธเราเนี่ยหลายคนเนี่ยมา สมาทานพุทธศาสนาตั้งแต่เกิดนะ แต่ว่า แม้แต่เรื่องประโยชน์ที่พึงได้รับจากชีวิตเนี่ย หรือประโยชน์ที่ได้จากศาสนานี่ก็ยัง เข้าใจน้อยนะเข้าใจว่าศาสนาเนี่ยจะให้ได้เพียงแค่เนี่ย อายุวันนะสุขภละ อย่างพระรูปเนี่ยก็ ไม่สนใจอายุด้วยนะไม่สนใจ วันนะสุขภละด้วยนะสนใจแต่เงินนะ มีรวยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่สุขภาพแย่ นะเป็นโรคหัวใจเป็นมะเร็งเป็นเบาหวานไตวายเนี่ย มันจะสุขไหม นะ แต่ถึงแม้จะมีสุขภาพดี นะมีเงินทองร่ำรวย นะมี กำลังวังชา แต่ทุกข์จนฆ่าตัวตาย ก็มีเยอะเพราะผิดหวังในงาน หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้านะ ชีวิตครอบครัว เกิดวิกฤตเนี่ย ของพวกนี้มันก็หนีไม่พ้นนะหรือว่า ห้ามได้ยากนะ วันดีคืนดีมันก็เกิดขึ้นมา แต่ถ้าเรามีอริยทรัพย์นะ มีสติสมาธิปัญญาเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ ร้ายเนี่ยนะ กลายเป็นดีหนักกลายเป็นเบาได้ นั่นที่ หลวงปู่ท่านเตือนเอาไว้นะว่าเนี่ยทำไมไม่หวังให้มันสูงกว่านี้ นะ เพราะว่าสิ่งที่สูงกว่านี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ มีความสุขอย่างแท้จริง แม้กระทั่งนะธรรมะ ที่อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือวิริยะความเพียร นะถ้ามีความเพียรแล้วเนี่ยนะ ไอ้ความร่ำรวยนะ ลาภผลพูนทวีมันก็จะตามมาเหมือนกัน ยิ่งถ้ามีสติสมาธิปัญญาแล้วโอ้ แม้จะจนก็ยังมีความทุกข์แม้จะป่วยก็ยังมีความแม้จะจนก็ยังมีความสุข แม้จะป่วยนะใจก็ยังมีความสุข นะ อย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเป็น โรคซึมเศร้า เป็นอย่างหนักเลย วันดีคืนนี้ก็เพราะตัวเองเป็นมะเร็งมะเร็งเต้านม โอ้ยเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ แต่ปรากฏว่าพอเป็นมะเร็งเนี่ยเธอได้คิดขึ้นมาเลย กับแจ่มใสโรคซึมเศร้าหายไปเลย เธอบอกว่ามะเร็งเนี่ยนะมันทำให้เธอเนี่ยได้ รู้จักตัวเองเข้าใจตัวเอง แล้วก็รับมือกับโรคได้ดีขึ้น จึงมีความสุข <laughs> นะ เป็นมะเร็งนะแต่มีความสุขเธอบอกเธอไม่กลัวมะเร็งเลย ถ้าไม่เป็นมะเร็งก็คงจะเป็นก็ตายเพราะโรคซึมเศร้านะเพราะว่าโรคซึมเศร้าทำให้เธอตายโดยไม่รู้ตัว เธอบอกว่าเธอ พยายามฆ่าตัวตายมาสามครั้งแล้วตอนที่เป็นโรคซึมเศร้า แต่ไม่สำเร็จ แต่พอเป็นมะเร็งนี่ ได้คิดขึ้นมาเลยนะ โรคซึมเศร้าหาย มีความสุขขึ้น ขนาดจิตแพทย์ยังบอกเลยนะจิตแพทย์ที่รักษาเธอบอกโอ้ ทัศนะ การมองโลกการมองชีวิตเธอเปลี่ยนไปตั้งแต่เริ่มเป็นมะเร็ง ไอ้ทัศนะที่หมอว่าเนี่ยก็คือปัญญานั่นแหละ คือความเข้าใจเรื่องชีวิตความเข้าใจโลก นะ ซึ่งก็ เกิดจากการที่ได้คิดนะเพราะเป็นมะเร็งนะ พอได้คิดปุ๊บเนี่ยเป็นมะเร็งก็จริงนะกายป่วยแต่ใจไม่ป่วยแล้ว นะแถมที่เคยป่วยเพราะซึมเศร้าก็หาย อันนี้มันต่างจากคนจำนวนไม่น้อยนะที่ร่ำรวยมหาศาลแต่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตาย อย่างที่เป็นข่าวนะดาราชื่อดัง นะ โรบินวิลเลียมก็ดีเคสสเปซก็ดีนี่เฉพาะฝรั่งนะ นะพวกนี้รวยมากนะ เขาก็ได้อย่างที่ พระรูปเนี่ยว่านะร่ำรวยมหาศาล ลาภผลพูนทวี แต่เอาตัวไม่รอดนะเพราะว่าขาดอริยทรัพย์ นะวิริยะสติสมาธิปัญญา แต่ถึงแม้จะเจ็บจะป่วยนะ เงินทองจะร่อยหรอบางทีล้มละลายนะแต่ถ้ามีอริยทรัพย์นี่ยังสุขได้ยิ้มได้ นะ ยิ่งถ้า ไม่มีอุปสรรคไม่มีวิกฤตในชีวิตนะมีเงินมีทอง ไอ้เงินทองที่ได้ก็เอาไปทำบุญ ก็มีความสุขเพิ่มขึ้น นะหลวงพ่อท่านบอกเนี่ยหลวงปู่ท่านบอกเนี่ย ทำไมไม่คิดให้สูงเข้าไว้นะ แล้วที่ท่านคิดมันจะตามมาเองก็คืออะไร ก็จะร่ำรวย แล้วก็จะได้มีเงินไปทำบุญ ให้ร่ำรวยนี่มันขึ้นอยู่ที่ใจนะ คนรวยถ้ามีเพื่อนที่รวยกว่า ตัวเองก็จะรู้สึกว่าจน ทลายลามะเนี่ยท่านบอกว่าภาษิตทิเบตมันมีประโยคนึงบอกว่า ถ้าอยากรวยให้คบเพื่อนที่จน <laughs> ถ้าอยากจนให้คบเพื่อนที่รวย <laughs> ง่ายนิดเดียวนะอยากรวยก็คบเพื่อนที่จนเลยนะ มันก็รวยขึ้นมาเองเพราะความรวยเป็นเรื่องความรู้สึก แต่ถ้ามีธรรมะคือสันโดษนะ ถึงแม้เป็นชาวบ้านอย่างพวกเรานะมันก็รู้สึกว่ารวยได้นะเป็นพระเนี่ย ก็รู้สึกว่ารวยได้นะแม้ว่าจะมีแค่บริขารแปดอย่างแค่นั้นนะ นี่เพราะอะไรเพราะมีอริยทรัพย์นะ แล้วก็จะรู้สึกว่าโอ้ย เรามีอะไรที่จะแบ่งให้คนอื่นได้อีกมากมายนะเป็นพระก็ทำบุญได้เป็นโยมเป็นชาวบ้าน นะ ที่ หาเช้ากินค่ำก็ยังมีเงินเอาไว้ทำบุญได้ นี่แค่อริยทรัพย์ระดับ ปานกลางนะ ยิ่งท่านนิพพานด้วยแล้วนี่โอ้ เป็น เป็นทรัพย์สูงสุดเลย นะชาวพุทธเรานี่ถ้าฉลาดนี่ก็จะนึกถึงพระนิพพานเลยก็คือ มันคือพรอันประเสริฐที่สุดละไม่มีอะไรที่ประเสริฐเท่า แต่ทีนี้ชาวพุทธเราลืมนิพพานลืมแม้กระทั่งอริยทรัพย์ นะคิดแต่เรื่องนะ ความร่ำรวย นะ หรืออย่างมากก็คิดแต่เพียงแค่อายุวันนะสุขภละ ซึ่งสำหรับหลวงปู่ดูเนี่ยมัน ยังเป็นเรื่องที่ต่ำอยู่นะ คือประโยชน์ชั้นต่ำ มันมีสูงกว่านี้แล้วสูงที่สุด ที่เราควรจะรู้จักแล้วก็ควรเข้าถึงให้ได้ อ่ะเราก็เตรียมรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา ติโย วิวาจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี พายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง ทาปจายโนจันตารโอ dharmma วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังกาเลททันติสปัญญาวทัญญุวิตรัชรา เลนะดินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุวิปัสสะนะมนาตาสาวิปุลาโหติทากินาเยตาสะอนุโมทาติเวยาวาจังกโรนติวะนะเตนะ โอนาเตปิปุญญาสาภาคิโนตาสมาตาเตอาภกิวันนาเจโต ตะเทนังมหาภารังบุญญานิปารโรกาสมิงปฏิทาโหติปานินันเตภวตุสัพพมังคาระภาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ วาวันตุเต